มหานครปารีส ศูนย์กลางของแฟชั่นระดับโลก สถานที่ที่เสน่ห์ของศิลปะและสไตล์มาบรรจบกันอย่างลงตัว และในค่ำคืนที่LouisVuitton เปิดรันเวย์คอลเลกชัน Men's Spring Summer 2026 ที่ทั่วโลกจับตามอง หนึ่งในโมเมนต์ที่สะกดทุกสายตา คือการปรากฏตัวของ JacksonWang ศิลปินระดับอินเตอร์ ผู้เป็นทั้งนักร้อง โปรดิวเซอร์ และแฟชั่นไอคอนที่โลกต้องยอมรับ
ทันทีที่แจ็คสันก้าวลงจากรถยนต์หรูหน้าทางเข้างาน เสียงชัตเตอร์จากสื่อมวลชนแทบจะไม่หยุดพัก กล้องนับร้อยหันมาจับภาพเขา ราวกับวินาทีนี้มีเพียงเขาเพียงคนเดียวบนโลก
และที่ขาดไม่ได้เลยคือพลังแห่งแฟนคลับ เสียงกรี๊ดจากอากาเซ่ทั่วโลกที่มารอเขาหน้างาน เสียงเรียกแจ็คสันแจ็คสันดังสะท้อนอยู่ตลอดแนวถนนของ LouisVuitton Foundation หลายคนบอกว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ความรักของแจ็คสันกับแฟนๆ ก็ไม่มีวันลดลง เขาหันไปยิ้มโบกมือ และแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่เขาก็ทำให้ทุกคนรู้ว่าเขาเห็นและเขารักแฟนคลับเสมอ
JacksonWang ปรากฏในลุค monochrome playful charm เรียบเท่ ขี้เล่น แต่เป๊ะทุกองศา สมกับตัวตนของเขาที่ทั้งเป็นศิลปินและแฟชั่นไอคอนระดับโลก ล้วนสะท้อนความมั่นใจในแบบฉบับของ JacksonWang ที่ไม่ต้องพยายามก็เปล่งประกาย
เขาไม่ใช่แค่แขกคนดังในงานแฟชั่น แต่เขาคือพลังแห่งวัฒนธรรมป๊อปเอเชีย ที่กำลังสะกดใจโลกตะวันตก แจ็คสันไม่ได้เดินพรมแดงแบบธรรมดา แต่เขาปรากฏตัวด้วยพลังและคาแรคเตอร์ที่เต็มเปี่ยม
ความเป็นแจ็คสันไม่ใช่แค่เรื่องของเสื้อผ้าหรือภาพลักษณ์ภายนอก แต่มันคืออัตลักษณ์ที่ถูกหล่อหลอมจากความสามารถ ความมุ่งมั่น และเสน่ห์เฉพาะตัวที่ใครก็ลอกเลียนแบบไม่ได้ และสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งคือพลังของเขาไม่ได้สะท้อนแค่บนเวทีเท่านั้น แต่ยังข้ามผ่านแฟชั่นมาสู่บทสนทนากับเหล่าเซเลบริตี้ระดับโลก
ไม่ว่าจะเป็นการทักทายกับฟาเรล วิลเลียมส์ด้วยความเคารพและอบอุ่น หรือบทสนทนาอย่างเป็นกันเองกับเพื่อนศิลปินจากหลากหลายประเทศ แจ็คสันสะท้อนให้เห็นถึงความเป็น international artist ที่เข้าใจในบริบทของวัฒนธรรมแฟชั่นระดับโลกอย่างแท้จริง
และหากพูดถึงกระแสในโลกออนไลน์ นาทีที่แจ็คสันปรากฏตัว เทรนด์ #JacksonWang X LVMenSS26 พุ่งติดอันดับทั่วโลกในเวลาไม่กี่นาที ภาพของเขาถูกแชร์ไปทั่ว Twitter Instagram TikTok ทั้งจากแฟนคลับ สื่อแฟชั่น และแม้แต่แบรนด์ต่างๆ ที่ยกให้เขาเป็น Best Dress ของค่ำคืน
ในค่ำคืนนี้ JacksonWang ไม่ได้แค่มาร่วมงานแฟชั่นโชว์ แต่เขาได้ทิ้งลายเซ็นของความเป็นตัวเองไว้ในประวัติศาสตร์ของ LouisVuitton 2026 เขาทำให้รันเวย์กลายเป็นเวทีอีกแบบหนึ่งที่เขายังคงเป็นตัวจริง ทั้งในบทบาทของศิลปิน และในฐานะผู้ทรงอิทธิพลในโลกแฟชั่น เพราะนี่แหละคือ JacksonWang ผู้ชายที่ไม่ได้แค่เดินเข้ามาในวงการแฟชั่น แต่เขาคือคนที่เปลี่ยนแฟชั่นให้กลายเป็นศิลปะที่มีชีวิต แจ็คสันไม่เคยต้องพูดเยอะ เพราะแค่เขายืนอยู่ตรงนั้น ก็พอแล้วที่จะทำให้โลกหันมามอง
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอด โปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ด้วยนะ